อะไรเนี่ย อ้าว อ้าว ลุงเข้าไปงั้นน่ะ เขาก็เดินตีข้างในดิ เขาเดินลงเขาเดินลงข้างในอ่ะพี่ เขาเดินข้างในอ่ะ
ไปจับนี่เลยพี่ไปพี่คนไทยด้วยกันเปล่า
ไม่ใช่แล้ว
ไว้สงกรานต์ไป
แต่พี่ข้างในเขาจะโดนไหมอ่ะ
เฮ้ยเอาลูกไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยจัดไปไป
เขาก็เดินตีข้างในดิ เขาเดินลงเขาเดินลงข้างในอ่ะพี่ เขาเดินข้างในอ่ะ
เริ่มก่อนเลย ไปจับนี่เลยพี่ไปพี่คนไทยด้วยกันเปล่า
เริ่มก่อนเลย ไม่ใช่แล้ว แต่พี่ข้างในเขาจะโดนไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาลูกไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยจัดไปไป
โอ้ยเหี้ยเหี้ยหนูอ่ะ
ไปเอานี่เลยจัด
ไม่โดนไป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  ไม่ไม่โดนไป
ไปไป เหี้ย
ไปไปไป ถ้ามันไม่คุณตีไม่โดนไปมา ไปมาเร็ว
เอานี่เลยไป ไป
ย้ายนะครับไปเร็ว พอแล้วครับพอแล้วครับแยกย้ายเลยครับ น้องพอแล้ว
เกี่ยวไอ้เหี้ย